เมื่อเกิดคดีอาชญากรรม การสืบสวนสอบสวนด้วยกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ จึงมีบทบาทเข้ามาเกี่ยวข้องในการหาหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ นิติวิทยาศาสตร์จึงเป็นตัวช่วยชี้ตัวอาชญากรได้สำเร็จ การสืบสวนอาชญากรรมเกี่ยวข้องกับบุคคลหลายคน ได้แก่ ผู้เสียหายหรือเหยื่อ คือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอาชญากรรม ผู้ต้องสงสัย คือบุคคลที่ตำรวจได้เบาะแสว่าเขาเป็นผู้ก่ออาชญากรรม พยาน คือบุคคลที่เห็นหรือได้ยินบางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรม บางครั้งพยานอาจกลายเป็นผู้ต้องสงสัย เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ บุคคลเหล่านี้มีหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อหาหลักฐาน เจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่สืบสวนคดี เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนเป็นผู้รวบรวมหลักฐานทั้งหมด นักนิติวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ที่ช่วยตำรวจหรือทนายความตรวจสอบหรือทดสอบหลักฐาน หลังจากจับกุมผู้ต้องสงสัยก็จะถูกพิจารณาคดี นักนิติวิทยาศาสตร์จะมีบทบาทสำคัญในขั้นตอนนี้ และมีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาคดี ได้แก่ จำเลย คือผู้ที่ถูกฟ้องว่าก่ออาชญากรรม ทนายความทำหน้าที่แสดงหลักฐานพิสูจน์ว่า จำเลยเป็นผู้ก่ออาชญากรรมหรือไม่ เจ้าหน้าที่ชันสูตรพลิกศพ เมื่อมีผู้เสียชีวิตและไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด เจ้าหน้าที่ชันสูตรพลิกศพ มีหน้าที่ลงความเห็นว่าผู้ตายเสียชีวิตอย่างไร และสาเหตุการตายน่าสงสัยหรือไม่ พยานผู้เชี่ยวชาญเป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือผู้เชี่ยวชาญที่ตรวจสอบร่องรอยที่สำคัญต่อคดี ผู้พิพากษาคือผู้ที่ทำหน้าที่พิจารณาคดี โดยมีอำนาจตัดสินใจว่าหลักฐานที่นำมาแสดงมีน้ำหนักมากพอหรือไม่ คณะลูกขุน การพิจารณาคดีในบางประเทศต้องมีคณะลูกขุน ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มคนที่ไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวข้องกับคดีนั้นมาก่อน คณะลูกขุนต้องฟังความจากทนายความและพยานเพื่อชั่งน้ำหนักความน่าเชื่อถือ แล้วตัดสินว่าจำเลยมีความผิดหรือเป็นผู้บริสุทธิ์ วิทยาศาสตร์กับการหาหลักฐานในที่เกิดเหตุ งานนิติวิทยาศาสตร์จะเริ่มต้นขึ้น เมื่อตำรวจได้รับแจ้งให้ไปที่เกิดเหตุ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะตรวจสถานที่เกิดเหตุ และดูว่าวัตถุชิ้นไหนในที่เกิดเหตุมีความเกี่ยวข้องและเป็นประโยชน์ต่อนักวิทยาศาสตร์ ดังนั้นการเก็บหาหลักฐานเป็นไปอย่างระมัดระวัง เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนจะส่งตัวอย่างไปที่ห้องปฏิบัติการผ่านนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อตรวจสอบหลักฐาน และบางครั้ง นักวิทยาศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ จะถูกเรียกให้ไปในที่เกิดเหตุ เพื่อตรวจสอบหลักฐาน ในบางกรณีและบางคดีที่มีความซับซ้อนและละเอียดอ่อน ตัวอย่างหลักฐานที่ส่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ลายนิ้วมือ คราบเลือด น้ำลาย สภาพศพ และอื่นๆ สิ่งของ สิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต ในสถานที่เกิดเหตุ ในคลิปต่อไปเราจะมาทำการสืบสวนสอบสวน ตัวอย่างในคดีต่างๆ ที่น่าสนใจ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสนับสนุน และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ